เอกภาพรัฐบาลจับตาดูกันยาวๆนะครับก่อนก่อรูปนะครับของรัฐบาลเศรษฐา1นะครับคืบหน้ารวดเร็วนะครับนายเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนำคณะชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณเมื่ออังคารที่ผ่านมาจากนี้เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายคือการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ เป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคหลักนำนโยบายพรรคเข้ามาหารือกับพรรคร่วม 11 พรรคจัดทำนโยบายรวมวางถึงกรอบเบื้องต้น 1 กระตุ้น 3 เร่งด่วน 3 สร้างนะครับ 1 กระตุ้นคือกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ 3 เร่งก็คือเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญเร่งแก้ไขหนี้ให้กับประชาชนเร่งแก้ไขราคาพลังงานนะครับส่วน 3 สร้างคือสร้างรายได้สร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นรายได้เร็วที่สุดเปิดท่อขยายท่องเที่ยวนะครับให้เร็วขึ้นนะครับเร่งเจรจากับต่างประเทศเช่นจีนอินเดียลดเงื่อนไขเรื่องของวีซ่านะครับจัดการสนามบินนะครับแล้วก็ตรวจคนเข้าเมือง สร้างรายได้จากการค้าการลงทุนส่งเสริมเจรจาเปิดประตูการค้าสู่นะครับออกของการลงทุนสร้างตลาดใหม่โดยกระทรวงต่างๆนะครับไม่ว่าการกระทรวงต่างประเทศพาณิชย์นะครับต้องทำงานร่วมกันหมดสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำมุ่งเน้นไปที่เกษตรกรที่มีรายได้เพิ่ม3เท่าให้โฉนดที่ดินเกษตรกรตั้งเป้า50ล้านไร่นะครับที่ดินสค1ประมาณ1ล้านละ1ล้านรายนะครับแปรเปลี่ยนเป็นโฉนดค้างอยู่อีก 2.5 แสนรายคาดว่าปีแรกก็น่าจะแล้วเสร็จนโยบายรัฐบาลวางไว้3ระยะระยะแรกคือระยะควิกวินหวังผลในทันทีคือพักหนี้ลดราคาพลังงานน้ำมันไฟฟ้าระยะ2คือนโยบายที่เริ่มนะครับภายในปี256และระยะ3นะครับนโยบายที่เริ่มภายในปี2567กระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาทอยู่ในระยะนี้ ส่วนการเป็นรัฐบาลผสม 11 พรรคซึ่งอาจจะมีปัญหาในการทำงานร่วมกันโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาของเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่สังคมกังวลพอสมควร แต่หากดูจากความกระตือรือร้นของรัฐมนตรีร่วมไม่ว่าจะเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีเกษตรนะครับจากพรรคพลังประชารัฐที่ประกบติดนายกรัฐมนตรีวันลงพื้นที่พบปะชาวประมงสมุทรสงครามต่อด้วยการควงนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยเกษตรพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่ภาคใต้แก้ปัญหานะครับมังคุดราคาตกนะครับคือกรณี หรือกรณีของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานขานรับนโยบายลดราคาค่าไฟฟ้าและน้ำมันระบุสอดคล้องกับนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่แล้ว ท่าทีของร้อยเอกธรรมนัสและนายพีรพันธ์ทำให้หลายคนคลายข้อวิตกกังวลเรื่องของเอกภาพรัฐบาลผสม 11 พรรคลงไปได้ แม้จะไม่ทั้งหมดก็ตาม นั่นก็เพราะรัฐบาลผสมทั้ง 11 พรรคเพิ่งเริ่มต้น เหลือเวลาอีก 4 ปีต้องเฝ้าติดตามกันดูยาวๆ และเป็นแบบนี้ไปตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ก็อย่างที่บอกครับว่า ตอนนี้รัฐบาลเพิ่งเริ่มต้นนะครับ จะออกรายเลยนะครับ ให้ประชาชนเห็นคงไม่มีใครทำหรอกครับ วันนี้นะครับวิธีการทำนะครับที่ดีที่สุดก็คือต้องทำให้ประชาชนตายใจก่อน สิ่งที่ประชาชนอยากได้คืออะไรตอบสนองให้ได้ก่อนนะครับตอบสนองให้ได้ก่อนครับเพื่อลดแรงปะทะเพื่อลดแรงลดอะไรทั้งหมดแล้วค่อยนะครับวางแผนเนี่ยคือเชื่อมีการวางแผนเอาไว้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับการทำทุกอย่างเพื่อลดกระแสแล้วให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเอ้ยรัฐบาลเข้ามาเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนสำหรับผมบอกมันก็ดีนะ มันก็ดีแต่จะให้ผมไปเฮ้ยมองเป็นในแง่ดีทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ผมเคยพูดเสมอว่าสำหรับผมนะครับตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลผมก็เชียร์ให้ทำการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ แต่เมื่อจัดตั้งรัฐบาลใครจะเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ประชาชนอย่างผมขอเป็นฝ่ายค้าน ขอเป็นฝ่ายตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบนะครับทำข้อเพื่ออะไรครับวันนี้นะครับประชาชนอย่างเราทำไมล่ะครับว่าจะต้องไปออห่อหมกกับทางรัฐบาลแน่นอนครับทำก็ทำไปทำก็ทำไปแต่เราต้องมีข้อสังเกตต้องข้อสงสัยต้องวิพากษ์วิจารณ์ตั้งข้อคำถามเอาไว้เพราะอะไรครับถามว่าวันนี้ถ้าเราไม่ทำการตรวจสอบเราไม่ถ่วงดุลเราไม่ตั้งคำถามแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นล่ะครับตอนนี้ที่ผ่านมาทั้งทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยรับสินบนมันมากมายมหาศาลขนาดไหนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความจริงเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พรรครัฐบาลนะครับกำลังก่อตั้งเพิ่งจะเริ่มเนี่ยแล้วสิ่งที่เขาทำให้เราเห็นเนี่ยอย่าคิดว่ามันคือความจริง มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังก็ได้มีกลไกอะไรที่ทำอยู่ก็ได้เพราะวันนี้อย่างที่บอกว่าเขาคิดอย่างเดียวครับประชาชนหลอกง่ายครับโยนแค่เศษกระดูกให้ประชาชนแค่นั้นเดี๋ยวประชาชนก็เชื่อแล้วที่เหลือจะทำอะไรก็ได้นี่แหละครับคือสิ่งที่นักการเมืองหลายๆคนนี่แหละครับคือสิ่งที่นะครับประชาชนหลายๆคนอาจจะตกหลุมและตกเหยื่อก็อย่างที่บอกนะครับว่าใครจะเชื่อแบบไหนก็แล้วแต่ผมมีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์และเอานำความคิดของผมนะครับมาทำเป็นคลิปส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อใครจะคิดยังไงแล้วแต่ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ